สนับสนุนโดยคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์และนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์อ่านลูกทุ่งอินเตอร์เล่มเดียวเหมือนเป็นเหยี่ยวข่าวของวงการลูกทุ่งบริหารงานโดยตุนอินเตอร์
ปัญหารังแค ผมร่วงผมบาง
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02 466 9955
สวัสดีครับผมพัดกำแพงเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมปองพล นบางแก้วครับ
และนี่คือรายการ Bangkok
อินเทน
เราเจอกันทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ 5 ทุ่มครึ่งไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางช่อง Variety Channel นะครับ
ครับ
และวันนี้พี่
ตกใจอะไร
ใครเนี่ย
ปองพลมดแดง
อุ้ยมดแดงจะต้องหัวมันไม่ดกขนาดนี้อ่ะ
อ้าวไอ้นี่เขาเรียกผมใส่ปุ๋ย16 16 16แล้วมันขึ้นเร็วเดือนละครั้งเนี่ย
เอา ใส่ปุ๋ยแล้วขึ้นเหรอ
ครับ
แหม่ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
จะได้เอาไปใส่ของเมียซะหน่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่ดกขนาดนี้สิ
<laughs> มันคนละอันกัน มันขึ้นเป็นส่วนๆส่วนอย่างนั้นไม่ขึ้น
เอาก็ใส่ส่วนนี้เอาทะลึ่งเลยพี่คิดทะลึ่งแหละ
เอา
คิดว่าเป็นส่วนไหนล่ะ
ก็คิดว่าเป็นส่วนบนยังไม่ขึ้น
ไม่ก็กลับว่าจะใส่ตามเนี่ยให้มี
แขนขา
ขนแขนหน่อย
อ๋อจะได้
มันดูเซ็กซี่
ไอ้ยะแล้วก็ไม่บอกกันไอ้เราทำตกใจ
นะ รายการ Bangkok in Trend เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวร้านอาหารต่างๆ
ครับ
พร้อมกับอาชีพค้าขายต่างๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านอาหาร
ไม่จำเป็น
และแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะฮะดูรายการนี้มีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้ม
ใช่
นะฮะ
คุ้มค่าคุ้มค่าไม่ใช่คุ้มข้าง
ครับผมนะฮะคุ้มข้างก็ต้องฆ่าพี่แดงแล้วแหละ
<laughs> เราอยากให้ทุกท่านมีความสุขอะท่านผู้ชมครับ
นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะมีเมนูอาหารอะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้าง
ครับ
จะน่าทานขนาดไหนแล้วบรรยากาศของร้านเนี่ย
ภายในร้านเป็นยังไง
จะน่านั่งน่าเที่ยวขนาดไหนนะฮะ
ครับ ไปกัน
ตามมาเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกหนึ่งร้านที่จะแนะนำนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อว่า Naked 1988 นะคะ อยู่ที่ย่านวัชรพลอยู่ไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้เองค่ะ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในว่าจะแบบสนุกสนานเซ็กซี่ขนาดไหนตามเมี่ยงเลยค่ะ โอ้โห ดูจากสาวๆ PR นี่นะคะ เป็นบรรยากาศในร้านแบบว่าลูกค้าในร้านเขามีแต่หน้าตาดีๆอ่ะสวัสดีทักทายคุณพี่ก่อนเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าประจำร้านนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำเห็นไหมร้านนี้เขามีแต่หน้าตาดีๆ ดูน้องๆ PR เราซะก่อนนี่ ยาวเลย ถ้าเกิดมายืนนี่แบบว่า มีดับอะดูสิตัวเตี้ยกว่าใครเลยอะแต่ว่าไม่แคร์ไม่แคร์นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านต่างๆ ดูลูกค้าเข้าไปข้างใน นี่โอ้ย สาวในร้าน มา นี่เขาบอกว่าในร้านเขาละลามากไอ้ยาไอ้ยาดูดิดูแต่ละคนเป็นไงบ้างคะวันนี้มาที่ สนุกค่ะ สนุกว่าคะ วันนี้เขามีปาร์ตี้ชุดขาวหรือยังไง นี่มาดูโต๊ะสาวๆโต๊ะนี้ แรงกว่าใครเลยอ่ะเป็นไงคะแบบบรรยากาศภายในร้าน สวัสดีค่ะ อันนี้มาใหม่แวะทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ประจำเลยฮะมาทุกวันเลยครับ
ประจำ มาทุกวันมาทุกวัน
ยกเว้นวันหยุด
ยกเว้นวันหยุด
ใช่
หยุดวันไหนบ้างคะ
ก็เมื่อวานนี้ฮะ
หยุดเมื่อวานก็คือมีเมื่อวานไม่ได้มา
ใช่
แล้วติดใจอะไรที่ร้านนี้คะสาวๆ PR
ติดใจ ทุกอย่างเลยครับ
ติดใจทุกอย่าง
ใช่ฮะ ทุกติดใจเฮียเขาด้วย
ติดใจเฮียเขาด้วย
ใช่
ไอ้อย่างนั้นฝากแฟนๆของบางกอกอินเทนหน่อยค่ะว่าเชิญชวนให้มาเที่ยวร้านนี้หน่อยแล้ว
บางกอกอินเทน
ใช่
ทุกคนต้องมาที่นี่อยู่แล้ว
ต้องมาที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่มาง่ายมาถูกแป๊บเดียวเองเข้ามาถึงละ
เนาะมาใกล้ๆใกล้ๆกับเส้นทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
เรียบด่วน ถูกต้อง
ไกลมากนะคะมาเจอกับ
น้อยเดียว
หนุ่มๆสุดหล่อของเราได้ตรงนี้เลย
<laughs> มีหลอกกว่านั่นแหละ
อันนี้นี่
โอเค bye bye แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลากผู้จัดการร้านสุดหล่อของเราออกมาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมร้านนี้ถึงมีบรรยากาศที่แบบว่าดูดีขนาดนี้แล้วก็มันขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ให้หนูเรียกคุณพี่ว่าอะไรดีคะ
พี่ตู่ครับ
พี่ตู่นะคะพี่ตู่เนี่ยคือร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เพิ่งเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งแต่แบบลูกค้าเยอะมากอ่ะ
ครับ
คืออย่างนี้อยากรู้ว่าลูกค้ามาเยอะๆแบบนี้เขามาเพราะว่าเขารู้จักกับเราอยู่แล้วหรือว่ามีการ PR โฆษณายังไงคะคนถึงมาเต็มร้านขนาดนี้ค่ะ
ก็มีการ PR ส่งเสริมโดยการออกพวก Facebook
Facebook อ๋อในสื่อโซเชียล
แล้วก็ LINE ครับโซเชียล
ในสื่อโซเชียลก็คือแบบว่ามี Facebook หรือว่ามีแฟนเพจเป็นของร้านเองอ่ะอย่างนั้นบอกซะหน่อยละกันว่า
ถูกครับ
Facebook หรือว่าแฟนเพจของที่ร้านนี่คืออะไรคะใช่
ก็คือใช้ชื่อร้านเลยครับ
ใช้ชื่อร้านเลยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวทางรายการเราเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้
Naked
อยากร่วมสนุกหรือว่าอยากเข้าไปดูบรรยากาศชิลๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่
ครับ
Facebook ของร้าน Naked 1899 ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย เอ้ย 1988อะคุณผู้ชมผิดพลาดนิดนึงโหยตายละมีชิลมากแล้วก็อันนี้เป็นร้านที่อยู่แบบว่าบริเวณแบบใกล้เคียงแล้วข้างๆนี่จะเป็นกลุ่มลูกค้าแบบประมาณไหนคะที่มานั่งร้านนี้
1988 เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะเกรดกลางๆนะครับ
กลางๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็น นักศึกษาหรือว่าจะเป็นแบบคนทำงาน
เป็นคนทำงาน
พวกออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถมาได้เลยชิวๆไม่แล้วเขามีแบบว่าเวลาไปผับตามอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบตีกันที่นี่เคยมีหรือยังเดือนหนึ่งที่เปิดมา
ครับ ยังครับผม
แล้วรับประกันความปลอดภัยไหมว่าไม่มีแน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนโอ้ยคุณผู้ชมมาได้เลยค่ะ สบายชิวๆนะคะ ใกล้ๆมากก็อยู่เส้นวัชรพลเลยใกล้ๆเส้นเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะใกล้ๆทางด่วนเอกมัยรามอินทราลงทางด่วนปุ๊บอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
ครับผม
ก็มาได้เลยที่ร้านชิวๆบรรยากาศแบบนี้
เชิญนะฮะ
PR สาวสวย เอางี้ถามหน่อย มีแบบว่าเวลาคัดเลือกสาวๆพนักงานเนี่ยเขาคัดเลือกกันยังไงคะพี่
ก็
พี่ตู่คัดเองหรือเปล่า
ค่อนข้างจะคัดเอง
โอ้โห ดูหน้า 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 ค่อนข้างจะคัดเองนะคะแบบนี้นี่เขาเรียกว่าคัดมาแบบเน็ตเน็ตเลยเนื้อนมไข่ อารมณ์อย่างนั้นนะคะ พนักงานที่นี่ก็บริการดี เพราะว่า train เองใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็มีอาหารด้วยมีหรือเปล่า
ครับ มีครับ
ก็ครบวงจรเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่านั่งดื่มชิลๆนะคะ
ครับ
เพลงเพราะๆหรือว่าอาหารอร่อยๆนะคะ ก็เชิญได้เลยค่ะ ที่ร้านนักแคท1988 คราวนี้ไม่ผิดแล้ว
88
ยังไงก็อยากให้พี่ตู่ฝากถึงแฟนๆนะคะบางกอกอินเทนหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักร้านของเราดีแล้วอยากให้รู้ว่าร้านเรามีดียังไงฝากถึงเลยค่ะ
ร้านเราก็มีบรรยากาศชิลๆนะครับดนตรีเพราะ นะ PR สวยๆน่ารัก
สวยโอ้อันนี้มีแอบแอบพูดด้วยอ่ะ ออกสื่อมากไม่ได้นะคะต้องแอบพูดด้วยยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆนะคะ ที่แบบว่าเสียสละเวลามานั่งคุยกับเราให้เราได้รู้ถึงแบบความเป็นมาเป็นไปของร้านนี้
ครับ
แล้วก็
ครับ
พูดถึงแบบว่าข้อดีของร้านนี้กันไปเน็ตเน็ตแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็เข้าไปดูบรรยากาศกันแล้ว ไปพิสูจน์ได้นะคะ เข้าไปเลยค่ะ ได้ที่แฟนเพจหรือว่า Facebook นะคะของ Naked
9 1988
189 1988 โอเคค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าแฟนๆ ของชาวบางกอกอินเทนเนี่ย ที่ชมอยู่ตอนนี้นะ โทรเข้ามาในรายการนะ5สายแรกนะคะ ที่รายการของเราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับ 5 สายแรกเป็นอะไรคะพี่
เป็นโปรโมชั่นคือโทรเข้ามา5สายแรกให้เหล้าขวดหนึ่งครับ
โอ้ยตายแล้ว 5 สายแรกนะคะ รับไปเลยเหล้าฟรีอีก1ขวดค่ะ ก็รีบโทรเข้ามานะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
อัดตอนน้องเขาแบบนี้แหละ
เอาหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะถามมาก็ได้อ่ะ ถามนิดนึงว่าคนนี้เขาเข็มขัดคนนี้เขากระเป๋าไปแล้วของเรามีอะไรยาวหรือเปล่า
สายตาครับ
สายตายาว เฮ้ยสายตายาวได้ไหมอ่ะฮะก็ได้ดิเราไม่ได้บอกว่าเราจะเอาอะไรสั้นอะไรยาวถูกไหมคะถ้าเราจะเอายาวสายตายาวก็ได้ ยาวเท่าไหร่เลย
1,500 เมตร
1,500 เมตรเฮ้ยสายตายาว1,500 เมตรคุณคะพี่คะ ทะลุข้ามประเทศหรือเปล่าคะพี่ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คนนี้สายตายาว1,500 เมตรถือว่าเป็น the winner ใช่ไหมคะเป็น the winner ไปก่อนไปถามตัวผู้หญิงอะไรอะไรยาวคะอะไรยาวคะสู้ก่อนสู้ก่อนว่ามา เอาอะไรล่ะคะอะไรอะไร
สำหรับเวลาของเราในวันนี้นะคะ ก็ได้หมดลงแล้ว ก่อนอื่นเมี่ยงต้องขอขอบคุณสถานที่กินชิคๆค่ะ ร้านชุมแพบาร์บีคิวแอนด์ซุกี้ค่ะ แล้วก็สถานที่ชิลๆบรรยากาศเลิศๆแบบนี้นะคะ กับร้านนักแคท1988 ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ เมี่ยงต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อน สวัสดีค่ะ